ปังปังปัง
รวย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 ขายหมดขายดีเทน้ำเทท่าเพียงไปไปไปให้หมดเลย เพียงเพียง
你好，
เพียง
这芒果糯米饭它好吃吗？芒果糯米饭好不好吃？
คนจีนถามว่าข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยไหมครับ
ฝากบอกคนจีนด้วยนะคะว่าข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากค่ะ
非常好吃。
谢谢。
ฝากบอกคนจีนด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยนะคะ แม่ค้าเนี่ยก็อร่อยนะคะ
他说他也很好吃。
ก็อร่อยนะจ๊ะ ป้าให้เลย ป้าให้ฟรี เอานะ ทำไมพูดภาษาจีนเก่งจังครับ
ที่ผมสอนครับ
แล้วพี่เราเรียนที่ไหนล่ะ
ยืนหนึ่งเรื่องจีน รู้จริงทำได้ ใส่ใจทุก GEN มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ